สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรับมอบนวัตกรรมเครือข่ายห้องสมุดออนไลน์ Hibrary มูลค่ากว่า 700,000 บาท เพื่อให้บริการอีบุ๊กภายในศูนย์เรียนรู้วังจันทร์เกษมห้องสมุดต้นแบบกศน.ณ ศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าในนามของกระทรวงศึกษาธิการขอขอบคุณบริษัทไฮเทคอินเตอร์แอคทีฟจำกัดและบริษัทสยามจุลมณฑลจำกัดที่ได้มอบนวัตกรรมเครือข่ายห้องสมุดออนไลน์ Hibrary ให้แก่สำนักงานกศน.โดยจะให้บริการภายในศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมซึ่งเปรียบเสมือนห้องสมุดต้นแบบของสำนักงานกศน.สำหรับการขยายผลการใช้นวัตกรรมเครือข่ายห้องสมุดนี้ไปสู่พื้นที่และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเพิ่มเติมนั้นคาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งห้องสมุดแต่ละแห่งได้เลือกใช้อีบุ๊กที่ถูกลิขสิทธิ์มาให้บริการตามรูปแบบห้องสมุดออนไลน์ต้นแบบรวมถึงโลกของการศึกษายุคใหม่จำเป็นต้องพัฒนาไปสู่ยุคดิจิทัลที่สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ง่ายสะดวกรวดเร็วและครอบคลุมทุกพื้นที่เพื่อสร้างความเท่าเทียมในการเรียนรู้และการศึกษาของประชาชนทุกคนแบบไร้พรมแดน สำหรับการส่งมอบนวัตกรรมเครือข่ายห้องสมุดออนไลน์ Hibrary ให้แก่กระทรวงศึกษาธิการในครั้งนี้เป็นการพัฒนาและขยายผลความสำเร็จจากโครงการ 35 ห้องสมุดประชาชนออนไลน์ที่เปิดให้บริการแก่ประชาชนทั่วประเทศอ่านอีบุ๊กฟรีซึ่งมีผู้ใช้บริการอ่านหนังสือในระบบกว่า 13,500 ครั้งมีการยืมอีบุ๊กมากกว่า 4,500 ครั้งและมีจำนวนการอ่านมากกว่า 80,000 นาทีเชื่อมั่นว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ทำให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนเข้าถึงแหล่งความรู้ได้ง่ายทั่วถึงขึ้นในทุกที่ทุกเวลาเกิดเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกช่วงวัยอย่างแท้จริง ด้านนายอเล็กซองฮัมเมลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไฮเทคอินเตอร์แอคทีฟจำกัดกล่าวถึงการพัฒนาข้อมูลความรู้สู่รูปแบบดิจิทัลและการเผยแพร่ด้วยระบบออนไลน์เป็นเรื่องสำคัญสำหรับโลกยุคใหม่ซึ่งเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตจะช่วยให้สามารถรับส่งองค์ความรู้ได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากพฤติกรรมการรับสื่อที่เปลี่ยนไป ผนวกกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงเป็นปัจจัยเร่งเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบเร็วขึ้น ปัจจุบันมีหน่วยงานและองค์กรใช้งานระบบห้องสมุดออนไลน์ Hibrary ครอบคลุมทั้งหน่วยงานภาครัฐ บริษัทเอกชน สถาบันอุดมศึกษา โรงเรียน เป็นต้น นายภสิทธิ์ สัทธคุณจุลมณฑลกรรมการและผู้อำนวยการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ บริษัทสยามจุลมณฑลจำกัด กล่าวถึงที่มาของการส่งมอบนวัตกรรมเครือข่ายห้องสมุดออนไลน์ Hibrary ว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบการดำเนินชีวิตและการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นขั้นพื้นฐานนอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในสถานศึกษาทุกแห่ง ต้องปรับตัวสู่ระบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ รวมไปถึงการเข้าถึงแหล่งข้อมูลความรู้สำคัญ อย่างห้องสมุดที่ไม่สามารถเปิดให้บริการได้อย่างเต็มที่ดังนั้นห้องสมุดจึงจำเป็นต้องนำเทคโนโลยีมาช่วยในการพัฒนาการให้บริการและปรับเปลี่ยนสู่รูปแบบห้องสมุดออนไลน์ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์มากขึ้น ดังนั้นเพื่อเป็นการขยายผลต่อยอดความสำเร็จ จึงได้มีการนำเสนอนวัตกรรมเครือข่ายห้องสมุดออนไลน์ Hibrary แก่สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพด้านการศึกษาของประชาชนอย่างทั่วถึง โดยหน่วยงานได้เห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ที่จะได้รับจากนวัตกรรมดังกล่าวจึงได้มีการรับมอบและทดลองใช้นวัตกรรมเครือข่ายห้องสมุดออนไลน์ Hibrary เป็นโครงการต้นแบบที่ศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษม สถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ หรือสพร.สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กระทรวงศึกษาธิการ โดยเปิดให้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานกระทรวงศึกษาธิการรวมถึงนักเรียนนักศึกษาและประชาชนบริเวณใกล้เคียงได้ร่วมทดลองใช้ ซึ่งจะมีอีบุ๊กให้อ่านฟรีมากถึง 1,500 รายการ และคาดว่าจะมีผู้ใช้งานมากถึง 3,000 คนค่ะ
สน.กระทรวงศึกษาธิการได้รับมอบนวัตกรรมเครือข่ายห้องสมุดออนไลน์ที่เป็น Hibrary ซึ่ง สองบริษัทนะคะก็เป็นบริษัท ไฮเทคอินเตอร์แอคทีฟกับบริษัท สยามจุลมณฑลซึ่งก็ได้อนุเคราะห์เพื่อให้เราใช้เป็นนวัตกรรมแบบห้องสมุดออนไลน์ซึ่งถือว่าจะเป็นการส่งเสริมการอ่านได้ดีมากเลยทั้งในรูปแบบของโหลดลงมาอ่านได้หรือเข้ามาเป็น member แล้วเขาก็เราก็โดยความร่วมมือแล้วก็ใช้ศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมตรงเนี้ย เป็นจุดเริ่มต้นทดลองใช้นวัตกรรมรูปแบบนี้ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการบริหารจัดการก็ใช้ตัวนี้ด้วยในส่วนของการให้ยืม แล้วก็จะมีระบบของการที่ดีมาก ซึ่งเราชอบมากในเรื่องของการที่จะสะสมเวลาการอ่านของทุกคน ซึ่งก็จะสอดคล้องกับนโยบายที่จะทำให้คนไทยเนี่ย อ่านหนังสือมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่ม หรือไม่ว่าจะเป็น อีบุ๊กที่สำคัญเราก็สนับสนุนในเรื่องของการจะต้องเป็นอีบุ๊กที่ถูกลิขสิทธิ์เพื่อที่จะเป็นสิ่งที่เคารพซึ่ง ทั้งผู้เขียนเคารพซึ่งบริษัทที่เขาจะต้องมีการดำเนินการลงทุนแต่ก็ต้องถือว่าเป็นมิติดีที่เป็นวงเงินประมาณ 750,000 บาทที่ทั้งสองบริษัทให้การสนับสนุนเรามา แล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยที่อยู่โดยรอบ 5 กิโลเมตรเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ฟรีเลยนะคะ แล้วก็ เข้าไปมันก็จะมีหลากหลายในการเรียนรู้ทั้ง ภาคความรู้วิชาการภาษาอังกฤษภาษาต่างๆ วิชาต่างๆ แล้วก็นวนิยาย แล้วก็สาระที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงเท่าทันของโลกนะคะ ก็อยากจะเชิญชวน คนในกระทรวงศึกษาธิการพี่น้องประชาชนที่ผ่านไปมาเข้ามาในศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมของเรามากขึ้น มาใช้บริการของเรามากขึ้น และเราพยายามที่จะ ต่อยอดในเรื่องกิจกรรมต่างๆ ให้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็เราก็แต่ต้องให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิดในเรื่องของความปลอดภัยด้วยค่ะ